สวัสดีครับผมมื้อนี้
ผู้อื่นเขาบ่หาให้เจ้าของหาให้
มาผูกแขนพ่อปู่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
เอาความผิดไปใส่บ่ได้
ไปมาผูกแขน เอา
กูบ่ได้หาความผิดไปใส่เด้ กูก็ยังหาได้
ครับญาติพี่น้อง
เอาให้อยู่ดีมีแฮง
อืม
ให้อายุหลายๆ
อืม
ให้กูหลายกว่า
เออมาคำสุดท้ายละ
เด้อให้กว่านี้ดีกว่าเขาเด้อ
อืมอืม
อย่าเอาแห้งคักหลายเมื่อย
เงินอย่าให้มันขาดถุงให้มันมีนะ
อืม อ่า
อยู่ในถุงมีเท่าไรใส่เบิด
เออ
จกหาบ่เห็น ไปบ่รอดเด้
อืม
ให้รักษาไว้
ครับ มาบ่ายพ่อปู่ผูกแขนปีใหม่
เงิน คันมีก้อนเงินในถุงแล้ว
ให้พ่อปู่ครับ
ลูกก็บ่มี คันบ่มีมีลูกเด้เอาให้อยู่หลายๆกูหลายกว่า
เป็นจั่งซั้น
เออ
ไก่ว่าแค่กี้นะ
มากันคำสุดท้ายนะหลายกว่า
เด้อให้กว่านี้ดีกว่าเขาเด้อ
อย่ายกขึ้นสูงคักหลาย อ้าว
เครียดเลย
บาดนี้นอนหลับได้เงินหมื่นได้บาดนี้นอน
เงินล้านโลด
เอ
ตื่นได้
เงิน
อ
เงิน
ล้านโลดนอนหลับ
อย่าตื่น
แสน
มัน
จักเที่ยเด้อ
อืม
แบนมือไปได้แก้วมันนี่
เงินหมื่นหน่อยโลดเนาะ
โทษให้อย่ามาพานม่านให้อย่ามาเบียดขอ
อืม เนี่ยเราครบอยู่เลยครับแบบพี่น้องแต่มาผูกก่อนซื่อๆครับ
สุขดีเด้อให้พ้นจากทุกข์เด้อบาดนี้ หลุดภัย ให้เอาความถือใส่
อืม
ให้เงินไหลนองเด้อบาดนี้ให้ทองไหลมาให้อยู่ดีมีแห้ง
จ้า โอ้ย
อืม
ให้อยู่หลายๆให้กูหลายกู
<laughs> อะละอะกันนั่นละ
แขนมาให้แม่ผูก
เอาได้เด้อ
อ่า
อืม โอ้ยได้ก็ได้ ผม
เดี๋ยวให้กว่านี้ดีกว่าเขาเด้อนอนหลับได้เงินหมื่นเด้อบาทนี้ นอนตื่นได้เงินแสนแบนมือไปได้แก้วมณีสุดโทษให้อย่ามาพาน
ต้องตื่นก่อนเด้ออย่าไปนอนโดนเด้มันเมินเดียวหนึ่ง
ว่า
ม่านให้อย่ามาเบียดขอให้
ตื่นให้ได้เงินแสนพุ่นเด้อ
สุขดีเด้อให้พ้นจากทุกข์เด้อบาทนี้
กล้องคือบ่ติด
ไก่ก็มันเหงาไปขายให้ขาย เดี๋ยวสิไปหัวมันกินเอา
เก๋
ให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาให้อยู่ดีมีแห้งให้อายุหลายๆ
พ่อใหญ่ก็ให้
ให้กูหลายกว่าเอา
อ่าถู
สาธุ
ผมผูกให้
อ่ะพ่อ
พอกันเด้อบ้าน ใส่แล้ว มาพอบ้านข่อยผูกเจ้า
อืม
แห้ง
ลองแห้งนะ
จ้าของยัง
เว้าน้ำตากูก็ไหลออก
เว้ย
เอานักนะ
น้ำตามันไหลออกตา
โยกำลังคิดอยู่ ดีมีแห้งเด้อพ่ออายุมันยืนมันยืน
กูบ่มีแห้งกูย้านกูตายไว้
ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้
เฮ้ย
เฮ้ย
มีแต่ความสุขความเจริญให้อายุมัน
ตัวเสียวเมียอีกผู้หนึง
ยืนให้เป็นร่มโพร่มไทรของ
เอาอยู่บ่สาวสักหน่อยเดี๋ยวให้
ลูกของเต้าของ
โอ้ยก็เว้าให้มันซื่นมันก็บ่ซื่นนี่แหล้ว
ตลอดไปเด้อพ่อเด้อ
อ่ะพ่อ หายกดนี้หายกดนี้ดีกดเข่าดีกดเข่ามาเด้อหวนเอ้ยพ่อเอ้ย
อีตรงก็มาตัวมันไปมันพ้น
มาอยู่
มันหวาน
อืม
น้ำลูกน้ำเต้าเป็นร่มโพร่มไทรของลูกของหลาน
มาสองลังกับเงิน 500 มันไป
โอ้ก็นั่นตัวเขาไปหาเงินมาเนาะ
ให้อยู่โดนๆ
อืม
จังสิมีผู้เฝ้าเฮีย
ไปกินข้าวบนพ้นมื้อ
น
อืม
เช้ามื้อเช้าจังกลับมา
ให้มีความสุขความเจร
อืมิ
ญ500 ปีบ่พ่อ500 ปีค่ะมอบให้เลยค่ะ
สิได้เมียสิได้เมียจักคน
สา
โอ้ย
ธุ
เอาโลด
น้ำหลงแล้ว
ไปอยู่ ไปอยู่บ่ถึงร้อยดอกแต่ไผอยู่ก็
ผู้เลี้ยงเขาปฏิยุ 80 ปีนึงได้ละ
ให้กว่านี้เด็กวัดเขา
หมู่
บัดนี้
ผู้เลี้ยงเขาอยู่ในหน่อยปีนึง
หมู่มาเบิดแล้ว
บ่มีผู้อยู่นำดอก
พ่อปู่อยาก อายุฮอดหลายส่ำใดเกาะ
100
500
500 อ๋อ
จ้า
อันเดียวนี้100ได้100 พอดี
ได้ 100พอดีเด้อครับช่วงนี้
ได้ร้อยแล้วร้อยพอดีได้จ้า
อืม
หมู่มาเบิดแล้ว
อายุดีมีแฮงเด้อ
100 ปีได้จ้า
หมูหมับเบิดละติ
หมู่อยู่บ้านเจริญก็มาเบิดหมู่อยู่บ้านหนองบุญก็มาเบิด
หลายอยู่ดีมีแฮงมีความสุขหลายๆ
จ้า
เขาคือบ่มีเงินใบลอย
ร่างกายแข็งแรง
เอาไปพันมาใส่รถจ้า
บ่มีใบพันดอก ค้นหาแล้วเบิดแล้วบ่
เฮ็ดเอาแล้วได้
แล้วล่ะแล้ว
เอามา
สิกุ้มตัว
เลยเด้
มาสิผูกเอาใบซาวโลด
เจ้าของ อย่าไปเฮ็ดแนวผิด
ใบซาวก็เอาโลด
เฮ็ดแนวมันถูก
เป็นร้อย
อืม
อ้าว
ใบใหญ่บ่ให้
ยกแขน
แนวผิดบ่แม่น
อยู่ดีมี
อายุ
แนว
แรง
ฮอด100 ปีเด้อครับนี่พอดีครบ100แม่นบ่พ่อ
เฮ็ดเด้
มี
ปู่
ครบ 100ปีจ้าพศ
แรงซั่นล่ะแข็งแรงก็
แม่นได้
64
พอแล้ว
แซมบ่นี่ได้แซมบ่นี่
อายุก็แล้วแต่สิได้เท่าใด
ไม่ เป็นประมุขตลอดเด้วันผู้สูงอายุ
ฮอดไสก็ฮอดหั้นล่ะ
เป็นแซมตัวนี้
อืม
แต่เฮ็ดแนวผิดกู ฮอด ลักฮอดงัวมาเลี้ยงเป็นทุนพุ่น
บ่ได้แล้ว อืม
แต่เก่ามันเฮ็ดได้
ไม่
ลักแนวมันถูก
โอ้ยอย่ามาดอก
หลักหอดงัวมาเป็นทุน
ลักแนวบ่ถูกมันผิดเด้
อย่ามาอย่ามาง่วน
เออ
ออกไปเด้ตำรวจจับย้อนหลัง
พอแล้วบ่ต้องเอามาดอก
เดี๋ยวซุมตอนก็ไล่หู
เด้อย่าเว้าไปทั่ว
มามันติดมาก็มา
ตำรวจสิจับ
มา
ฆ่า
ย้อนหลัง
หยังบ่จึง มาหยังบ่จึง
โอ้โหหมาเพิ่นก็ดี
เดี๋ยวมาผูกแขนนำพร้อมบ่นี่
แล้วล่ะ
เนี่ยไม่ใหม่ป่ะ
แล้วแล้วนับเบิ่งกัน
แล้วแล้ว
อืม
รวมยอดกัน
ให้เพิ่น
ไปผูกให้ทางพุ่นกันเด้อบัดที่นี่
อืม
ไปผูกให้แม่ใหญ่ก่อน
อืม
เนี่ยกูก็ได้เงินพันสองพันเฉยนี่
เด้อแต่เป็นตาปีใหม่ดูอยู่บ่
<laughs>
อยู่ลูกหลานโดน เออ
ได้เงิน ได้ถุงพันสองพันได้หวานก็บ่อยากเลย
ปีใหม่ดูเนาะสันเนาะ
จะ
ล้างไปวาง
อันนี้
สองล้าง
เอาไปเป็นเดือนไม่ว่าได้บ่จังได๋
อืม
เก้า
ไม่ก็ได้
เท่าไหร่
มันหาเงิน
80 บาท
ตัว
อืม
ร้อย
ยังบ่
1,480 บาท
ยังบ่ครบปานใดเลยครับ
1,480 บาท
เงินพันสองพันกว่า
ศูนย์งวดที่มา
เออ
ก็ดีตัว
อืม
เงินหลักชีวิตกูนี่กูบ่ ได้ตื่นแล้วชั่วฮอด
ขอเด็ดๆสักบาทเนี่ย เด็ด
เดี๋ยวจับมือ
ๆ
โอ้ย
เออเดี๋ยวเด็ดๆคือกันเหรอ
งานในการ
สงกรานต์ก็ยี
ไงครับเลยครับเดี๋ยวผู้บอกเลยได้ลงกันดีๆเดี๋ยว
เดี๋ยว
เพิ่น
เดี๋ยวมันจะมาใหม่ดอก
มาใหม่ดอก
อืม
รอบ
เพิ่นสิมาของเพิ่นดอก
ดีใจบ่คือไห้
โอ้ยน้ำตาไหลดีใจ
ดีใจหลาย
เอาไว้นี่เอาไว้อันโต๊ะ
นี่ครับพ่อปู่อายุครบ100 ปีแล้วครับ ครบพอดีแล้ว
ดี
พระเจ้าจะเอา150 ปีเพิ่นว่า
น้ำตาไหล
อืม แต่ว่าแม่ใหญ่กับเสียไปแล้วครับ เสียไปบางบ่ดน
กูบ่ไปต่อดอกกูวินล่ะ
อืม
สิไปนอน
เอาคุณมีสองอันผู้ใดเฮ็ดแต่ถึง
ฮะ
ว่ามันย้ายไหมเฮ็ดบ่
จ้ะ
เนี่ย
ได้ไหมเฮ็ดไว้บ่จ้ะ
แม่น
เพิ่นไปตั้งมงคลบ่
โอ้ซุกเบียร์ไว้พร้อมบ่ กินได้บ่เบียร์ กินแล้วบ่เข้า
หยัง
บาทที่นี่กินเขา
นี่ลากินอันนี้ลากินอันเก้านี่ลากินโลด
เขาอยู่ข้าง
แม่นไผหนึ่งอันดังไฟเนาะ
มะขามหวานเห็นมะขามหวานอยู่
อันผู้ใดดึกดังไฟไว้คือจังบ่มีหนึ่งเขาดังไฟเฮ็ด
กินข้าวปุ้นได้บ่
เงื่อนสมอง กินแล้วบ่ขาวเหนือ
ของหวาน หวานทำไม
เขาเย็นรอบนึงหนึ่งเขา
สิกินอะไรกินหวานบ่
รอบนึงหนึ่งเขาว้าย
ไม่
กินหวานนะพอเนาะ
ไม่เป็นจังซั่น
หนึ่งเขาละว่า อันติดเขาหนึ่งว่าเอามาเอาเขาเย็นกินไปจัง หลงติด
เดี๋ยวครับ
แม่คือใจสิขาดแน่
อืม บ่ได้
นี่แม่
นี่ดอก
นี่แม่
ย่างไปทางไหนก็บ่อยากหนีมาย่างมาเข้าเฮียนเลย ย่านจะลมอยู่
อืม
ลม
เดี๋ยวเขามาคนตี
นุ่มบ่กินรู้
เออ ครับผม ผูกแขนมารับ พรนำพ่อปู่ปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ คนอีสานบ่าวพื้นเมืองและทีมงานครับ กับ นะครับ ผูกกับอากับ หลายๆ ญาติพี่น้องล่ะครับ ผูกแขนพ่อปู่ ให้อยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ